ส่องอาณาจักรธุรกิจ เฟม ภีมเดช สามีแมทภีรนีย์ หล่อรวยเก่งครบ ถือเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงไทย กับงานวิวาห์ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ คงไทย และเฟม ภีมเดช ศิวพรพิทักษ์ ที่บรรยากาศหวานชื่นอบอวลไปด้วยรัก ส่งผลให้ชื่อเฟม ภีมเดช กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลว่า สุดหล่อนักสายบริหารคนนี้มีอาณาจักรธุรกิจในเครืออะไรบ้าง และกำลังถือหุ้นในบริษัทไหนอยู่ ข้อมูลจากเว็บไซต์ เครเดน เดต้า ปัจจุบันเฟม ภีมเดช เป็นกรรมการบริษัททั้งหมด 2 แห่ง และถือหุ้น 4 รายการในกลุ่มสปา โฆษณา อาหาร มูลค่าหุ้นทั้งหมด 1,175,168 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ นวดกายสบายใจจำกัด บริษัทนวดกายสบายใจจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 โดยมีนายภีมเดช ศิวพรพิทักษ์ และแมทภีรนีย์ คงไทย เป็นกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจกิจกรรมสปา ปัจจุบันทุนจดทะเบียน 500,000 บาท โดยมีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ 398,650 บาท วงเล็บ 79.73% ของทุน และมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2566 รายได้ 0 บาท ขาดทุน 101,350 บาท ทรัพย์สินรวม 414,430 บาท หนี้สินรวม 15,780 บาท มอนดาว จำกัด บริษัทมอนดาว จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2557 พบรายชื่อนายภีมเดช ศิวพรพิทักษ์ เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท และถือหุ้นจำนวน 8,000 หุ้น มูลค่าหุ้น ลบ 76,470 บาท ดำเนินธุรกิจให้เช่าทรัพย์สินในครอบครอง ปัจจุบันทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2564 รายได้ 1,569,141 บาท ขาดทุน 968,725 บาท ปี 2565 รายได้ 912,959 บาท ขาดทุน 270,071 บาท ปี 2566 รายได้ 387,620 บาท ขาดทุน 793,117 บาท ปี 2566 มีทรัพย์สินรวม 472,825 บาท หนี้สินรวม 664,000 บาท กลุ่ม 3 บริษัทที่เฟม ภีมเดชถือหุ้นร่วม บริษัทศรีบุรินทร์จำกัด ดำเนินธุรกิจประกอบกิจกรรมการออกแบบผลิตโฆษณา จัดหาสื่อโฆษณาทุกชนิด ธุรกิจเกี่ยวกับการโฆษณา เฟม ภีมเดช มีหุ้นจำนวน 3,000 หุ้น มูลค่าหุ้น 738,394 บาท บริษัทโฮมเอกมัยจำกัด ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นหลัก บาร์ พบ เฟม ภีมเดชถือหุ้นจำนวน 1,200 หุ้น มูลค่าหุ้น 3,244 บาท บริษัทเทน แพลเน็ต จำกัด ดำเนินธุรกิจการปลูกพืชอื่นๆ ประเภทเครื่องเทศ เครื่องหอม ยารักษาโรค และพืชทางเภสัชภัณฑ์ซึ่งมิได้จัดประเภทไว้ในที่อื่นพบ เฟม ภีมเดชถือหุ้นจำนวน 4,452 หุ้น มูลค่าหุ้น 0 บาท นอกจากธุรกิจส่วนตัวข้างต้น ปัจจุบันเฟม ภีมเดช ศิวพรพิทักษ์ ยังเป็นรองประธานบริษัท Wing Advisory พร้อมเป็นหุ้นส่วนธุรกิจร้านอาหารอย่าง Home Bar and Restaurant อีกด้วย บอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งรวยครบเครื่องจริงๆเลยค่ะ ขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวป้ายแดงมีความสุขมากๆนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ